ล้างจานแล้วรู้สึกน้ำไหลลงท่อช้าแปลกๆ เลยนึกถึงบ่อดักไขมันที่เคยให้รปภมาจัดการให้หลายปีมาแล้ว เลยลองเปิดดูถึงขั้นผงะดูตรงตะกร้าดักเศษอาหารกลายเป็นก้อนไขมันเต็มไปหมด เห็นเป็นทรงแท่งๆนั้นคือมันหลุดออกมาจากท่อเลยนะ เมื่อปัญหามาอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็ต้องแก้ไขให้ได้หยิบตะกร้ามาเทเศษอาหารและไขมันลงถุงขยะ ใช้ถุงที่หนาหน่อยนะคะ เพราะไขมันมันหนักมาก หาอุปกรณ์มาตักไขมันก้อนๆออกนำตะกร้าไปฉีดน้ำแรงๆให้ไขมันหลุดออกเพราะว่าเราจะใช้กรองไขมันต่อ ใช้ขันหรือถังมาตักน้ำในบ่อออกตอนตักก็กรองแยกเศษไขมันทิ้งด้วยตะกร้า ใครมีกระชอนก็ใช้กระชอนตักเศษไขมันด้วยเลยจะง่ายกว่า ตักน้ำออกหมดแล้วก็ฉีดน้ำพร้อมขัดคราบไขมันที่ติดแน่นในถังออกต่อไปเริ่มล้างด้วยผงซักฟอก ใช้แปรงขัดล้างฝาตะกร้าและภายในบ่อ เสร็จฉีดน้ำล้างถ้าบ่อยังมีน้ำไขมันลอยอยู่เยอะก็ต้องตักออกรอบสองนะคะ เมื่อสะอาดใช้ได้แล้วก็เติมน้ำลงไปให้ถึงระดับปากท่อใส่ตะกร้ากลับเข้าที่ปิดฝา เสร็จแล้วก็รีบไปอาบน้ำก่อนเลยค่ะ เราควรเปิดเช็คบ่อเป็นระยะนะคะ คอยทิ้งเศษอาหารไขมันทิ้งส่วนล้างใหญ่ทำทุกสามเดือนก็ได้ค่ะ